นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมเฮอร์คิวลิสที่ว่าเป็นผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเนี่ยแข็งแกร่งขนาดไหน สวัสดีค่ะพี่เจ channel Point View ค่ะ หลังจากที่เราร้องเพลงดราม่าระดับเทพเทพกรีกโรมันกันไปตอนปีใหม่นะคะ หลายคนก็ส่งข้อความเข้ามาถามวิวค่ะว่าทำไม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 ในเพลงเนี้ยมันถึงไม่ใช่ทำไมร้องไปทำไมนะ แต่ว่าทำไมมันถึงไม่พูดถึงตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครที่หลาย ๆ คนชอบมาก แล้วก็เป็นลูกของซุสด้วยทำไมถึงบอกว่าซุสมีลูกแค่นี้ ก็ต้องบอกว่าใช่ค่ะจริง ๆ แล้วซุสเนี่ยยังมีลูกอีกหลายต่อหลายคนเลยนะคะ ที่เราไม่ได้พูดถึงในเพลงค่ะ แต่ว่าในเพลงเนี่ยคือจะพูดถึงคนที่เป็นแบบเทพที่อยู่ในสภาเทพอะไรอย่างนี้ไป และหนึ่งในบรรดาลูกของซุสที่เราไม่ได้พูดถึงในเพลงและทุกคนถามหามากที่สุดเนี่ยนะคะ ก็คือเฮอร์คิวลิสผู้ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เพื่อชดเชยให้กับทุกคนวิวก็เลยคิดว่าอ่ะเรามาเล่าเรื่องเฮอร์คิวลิสกันเต็มๆหนึ่งคลิปกันเลยดีกว่าว่าเฮอร์คิวลิสเป็นใครมาจากไหนมีวีรกรรมอะไร และที่สำคัญมีด้านมืดอะไรบ้างนะคะที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าถ้าใครติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับปกรณัมเทพกรีกโรมันเนี่ยเราจะต้องรู้จักชื่อของเฮอร์คิวลิสกันเป็นอย่างดีค่ะ แล้วเราก็น่าจะรู้ด้วยว่าอ๋อเฮอร์คิวลิสคนนั้นไงที่เป็นลูกของซูสแต่จริงๆแล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าคำพูดนี้อาจจะฟังดูผิดนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ยนะคะเฮอร์คิวลิสควรจะเป็นลูกของจูปิเตอร์มากกว่าค่ะ เพราะว่าคำว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นภาษาโรมันนะคะ ในขณะที่ซุสเนี่ยนะคะจะเป็นชื่อภาษากรีกค่ะ คือต้องบอกว่าเทพกรีกโรมันเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกันมากๆ คือเทพของโรมันเนี่ยมันอาจจะพัฒนามาจากเทพกรีกอาจจะรวมกับเทพท้องถิ่นบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าเอาง่ายๆไม่ต้องไปลงลึกคติชนวิทยาอะไรขนาดนั้นก็คือเทพของกรีกโรมันเนี่ยเขาจะมีเวอร์ชันโรมันกับเวอร์ชันกรีกนะคะสองชื่อนี้จะแตกต่างกันค่ะ อย่างชื่อซูสเนี่ยเป็นเวอร์ชันภาษากรีกใช่ไหมในเวอร์ชันภาษาโรมันเขาก็จะเรียกว่าจูปิเตอร์ค่ะ แล้วเฮอร์คิวลิสเนี่ยนะคะเขาก็จะมีชื่อภาษากรีกของเขาเหมือนกันค่ะ ก็คือเฮราเคลสหรือว่าเฮราคลิสนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องบอกว่าชื่อเฮอร์คิวลิสเนี่ยมันฮิตมากกว่าชื่อภาษากรีกของเฮอร์คิวลิสมากๆค่ะ ดังนั้นเวลาเราไปอ่านตำนานนิทานอะไรที่ต่างๆ ส่วนมากเขาก็ใช้ชื่อว่าเฮอร์คิวลิสกันทั้งนั้นนะคะ คลิปนี้วิวก็เลยขออนุญาตเรียกเฮอร์คิวลิสว่าเฮอร์คิวลิสทั้งคลิปเลยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เกี่ยวข้องกับชื่อภาษากรีกนะคะ เราก็เลยต้องขอพูดถือไว้ตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องราวดราม่าของเฮอร์คิวลิสเนี่ยนะคะ มันเริ่มตั้งแต่ก่อนเฮอร์คิวลิสเกิดซะอีกค่ะ เพราะเรารู้กันดีนะคะว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นลูกของซูสกับเจ้าหญิงองค์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าอัลมินีค่ะ แต่ปัญหาก็คือเจ้าหญิงที่เป็นแม่ของเฮอร์คิวลิสเนี่ยนะคะไม่ใช่คนโสดค่ะ มีสามีอยู่แล้วนะคะ ชื่อว่าแอมฟริทิออนค่ะ แล้วทีเนี้ยครั้งหนึ่งแอมฟริทิออนก็คือไปออกรบนะคะ แต่ซูสดันไปปิ๊งอัลมินีเข้าก็เลยแปลงร่างนะคะเป็นแอมฟริทิออนแล้วก็ลงไปอาจ๊ะอาจ๊ะอะไรกับแม่ของเฮอร์คิวลิสค่ะจนกระทั่งแม่ของเฮอร์คิวลิสเนี่ยตั้งท้องขึ้นมานะคะ ซึ่งบังเอิญว่าในช่วงเวลาที่ซูสได้ไป featuring กับแม่ของเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาใกล้ๆกับที่แอมฟริทิออนเนี่ยได้ featuring กับแม่ของเฮอร์คิวลิสเหมือนกัน ดังนั้นตอนที่อัลมินีคลอดออกมานะคะไม่ได้คลอดออกมาคนเดียวค่ะ แต่จริงๆแล้วคลอดออกมาเป็นฝาแฝดนะคะ คนแรกเนี่ยนะคะออกมามีพละกำลังแข็งแกร่งอะไรมากๆเรียกว่าผิดมนุษย์ค่ะ ชื่อว่าอัลซิดิสนะคะ ส่วนคนหนึ่งเนี่ยนะคะเกิดออกมาเป็นคนธรรมดา มากๆค่ะก็ชื่อว่าอิฟิคลิสนะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าคนไหนคือลูกของซูสที่เป็นเทพเจ้ากับคนไหนคือลูกของแอมฟิทริออนที่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะแต่แอมฟิทริออนถึงจะรู้ว่าอันนี้คือลูกของซูสแต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรค่ะก็รับเลี้ยงขึ้นมาเป็นลูกคนหนึ่งนะคะทีเนี้ยเจ้าหนูอัลซีดิสเนี่ยนะคะก็ควรจะเติบโตมาเป็นเด็กปกติคู่กับฝาแฝดของตัวเองใช่ไหมคะถ้าไม่ได้เกิดดราม่าอีกเรื่องหนึ่งขึ้นค่ะคือถ้าเอาเวอร์ชันปกติเนี่ยทุกคนก็จะรู้กันดีใช่ไหมว่าซูสเนี่ยมีเมียที่ชื่อว่าเฮราแล้วเป็นเมียที่ขี้หึงมากคือซูสนี่ก็แบบอาจเจ้าชู้ไปทั่วเฮราก็คือแบบวิญญาณเมียหลวงประทับองค์ทุกทีแบบว่าไปตามล้างตามเช็ดตามฆ่าตามสาปใครก็ตามที่มายุ่งกับซูสนะซึ่งยิ่งมีลูกเนี่ยเฮรายิ่งเกลียดคูณสองนะคะยิ่งแบบแกนี่แกถึงขั้นมีลูกออกมาเลยด้วยหรอนะคะทำให้เฮราเนี่ยนะคะก็จะต้องจงเกลียดจงชังเฮอร์คิวลิสที่เป็นลูกของซูสนี่แหละค่ะแต่มันก็จะมีบางเวอร์ชันเนี่ยที่ให้เหตุผลไปอีกนะคะว่าจริงๆแล้วเฮราก็ไม่ได้เกลียดเฮอร์คิวลิสหรือว่าอัลซีดีสขนาดนั้นนะนะแต่ว่าตอนที่เกิดมามันมีเหตุผลค่ะที่ทำให้เกลียดไอ้เนี่ยเป็นพิเศษเพราะว่าซูสเนี่ยนะคะอยากดูแลอัลฟรีดิสในฐานะลูกตัวเองค่ะก็เลยไปฝากอาทีนาที่เป็นลูกของตัวเองคนนึงเนี่ยให้ดูแลเจ้าหนูอัลฟรีดิสให้ดีนะอาทีนาก็อ่ะอยากให้น้องเป็นอมตะอยากให้อะไรก็เลยอุ้มเจ้าเด็กทารกคนนี้เนี่ยนะคะไปหาเฮราค่ะเฮราก็แบบอุ๊ยเด็กน้อยมาจากไหนน่ารักจังเลยแล้วเด็กคนนี้ก็บังเอิญได้กินนมจากเต้าของเฮรานะคะก็เลยทำให้เด็กที่แบบตอนแรกเกิดมาเป็นปกติธรรมดากลายเป็นเด็กที่มีพละกำลังแข็งแกร่งเป็นเหมือนแบบโอ้โหได้พลังเทพเข้าไปอย่างนั้นอะแล้วเฮราก็มารู้ทีหลังว่าเฮ้ยไอเด็กที่อุ้มมาหาฉันและฉันรักจนแบบว่าได้อุ้มให้นมกับมือเนี่ยมันเป็นลูกของเมียน้อยโอ้โหฉันรับไม่ได้นะคะดังนั้นเฮราก็เลยจงเกลียดจงชังว่าฉันจะต้องฆ่าไอเด็กคนนี้ให้ได้ค่ะทีนี้ไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนก็ตามเอาเป็นว่าเฮราเกลียดแล้วแล้วก็หมายหัวแล้วนะคะดังนั้นเฮราก็เลยส่งงูพิษสองตัวเนี่ยเลื้อยเข้าไปหาเฮอร์คิวลิสที่นอนอยู่ในเปลเป็นเด็กแบเบาะค่ะกะว่าแบบกัดมันให้ตายเลยอย่าให้มันได้โตขึ้นมานะทีเนี้ยบังเอิญว่าอัลฟรีดิสเนี่ยนะคะมันไม่ใช่เด็กแบเบาะธรรมดาแต่มันเป็นเด็กแบเบาะที่มีพละกำลังของเทพดังนั้นพองูเลื้อยเข้าไปเด็กมันก็เลยคว้าคองูนะคะมับแล้วก็บีบงูตายคามือเลยค่ะกลายเป็นว่าแผนฆ่าเด็กของเฮราเนี่ยไม่สำเร็จนะคะแล้วยังทำให้อัลซีดิสเนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่เด็กไปอีกในฐานะคนที่แบบแข็งแกร่งมากฆ่างูได้ตั้งแต่แบเบาะอ่ะอีกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้นะคะก็คือแม่ของอัลซีดิสเนี่ยก็กลัวว่าเฮราจะมาทำอะไรลูกของตัวเองอีกค่ะก็เลยตัดสินใจอ่ะเปลี่ยนชื่อลูกเลยแล้วกันไม่ใช่เปลี่ยนแก้เคล็ดแบบไทยนะแต่ว่าเขาอ่ะเปลี่ยนชื่อลูกเป็นเฮราคลิสนะคะได้ยินไหมคำว่าเฮราคลิสแปลว่าเกียรติยศของเฮราค่ะดังนั้นเฮรานะคะก็เลยไม่กล้าทำอะไรเจ้าหนูเฮราคลิสหรือในภาษาโรมันว่าเฮอร์คิวลิสอีกเพราะว่ามันจะเหมือนกับการไปทำลายไปหยามเกียรติของตัวเองค่ะเฮอร์คิวลิสนี่ก็เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะคะซึ่งด้วยความที่เป็นครึ่งคนครึ่งเทพไม่ใช่เทพเต็มตัวเนี่ยซุสก็บอกว่าขึ้นมาอยู่บนเขาโอลิมปัสไม่ได้นะอาเติบโตไปที่โลกมนุษย์แล้วกันแต่เฮอร์คิวลิสเนี่ยนะคะเป็นเด็กที่แบบมีพละกำลังมากแบบผิดมนุษย์มนาค่ะดังนั้นซุสนะคะก็เลยบอกว่าให้ไปเรียนวิชาจากครึ่งคนครึ่งม้าตัวหนึ่งหรือว่าเซนทอร์เนี่ยที่ชื่อว่าไค รอนแล้วกันค่ะทำให้เฮอร์คิวลิสเนี่ยนะคะเติบโตขึ้นมาแล้วก็เก่งมากประกอบกับพละกำลังที่มีอยู่แล้วก็คืออ่ะพุ่งปรี๊ดไปเลย ซึ่งอาวุธที่เฮอร์คิวลิสถนัดที่สุดนะคะก็คือการใช้กระบองอันใหญ่ค่ะฟาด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 นะคะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะใช้ได้แค่กระบองนะคะเพราะว่าอาวุธอื่นๆอย่างหอกดาบธนูหรือแม้แต่มือเปล่าเนี่ยเฮอร์คิวลิสก็เก่งไม่แพ้กันเลยนะคะแต่ประเด็นก็คือด้วยความที่เฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นคนที่มีแรงเยอะและมีแรงเยอะพอจนสามารถใช้แก้ปัญหาได้แทบทุกอย่างอะดังนั้นเฮอร์คิวลิสภาพลักษณ์ก็จะเหมือนกับพวกแบบ
ดุดันไม่เกรงใจใครเลย
แล้วก็เป็นพวกที่แบบเหมือนใช้กำลังก่อนใช้สมองอะคือมันไม่จำเป็นต้องใช้สมองไงคือแบบว่าพลังมันเยอะพอที่จะแก้ปัญหาได้ทุกสิ่งอย่างนึกออกปะส่วนในด้านของความเจ้าชู้นั้นนะคะบอกเลยว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยได้ซูสมาเต็มๆค่ะคือสมัยหนุ่มๆเนี่ยสมัยที่ยังแบบฟรีอยู่ยังไม่ได้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเฮอร์คิวลิสเคยมีประวัติแบบ featuring กับผู้หญิง ห้าสิบ คนในหนึ่งคืนเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็คือเหมือนแบบอาจจะเขียนเว่อร์ๆไว้นิดนึงเพื่อให้ดูถ้าเฮอร์คิวลิสแข็งแกร่งขนาดไหนนะแต่ใดๆก็ตามค่ะในที่สุดเฮอร์คิวลิสก็ได้แต่งงานด้วยนะคะกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเมการานั่นเองค่ะใครที่เคยดูเฮอร์คิวลิสในเวอร์ชันดิสนีย์น่าจะคุ้นกันดีนะแต่ว่าเวอร์ชันของจริงเนี่ยนะคะมันอาจจะไม่ได้ happy ending เหมือนกับดิสนีย์ค่ะเพราะว่าทั้งคู่นี่ก็อยู่กันรักกันจนมีลูกสามคนแหละแต่ว่าของจริงเนี่ยเฮราก็ยังคอยจ้องมองเฮอร์คิวลิสลงมาจากเขาโอลิมปัสอยู่ดีค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอีทำไมชีวิตมันดีขนาดนี้ไอ้เฮอร์คิวลิสลูกก็มีเมียก็มีรักกันดีต่างหากฉันทนไม่ได้แล้วดังนั้นเฮราก็คิดว่าในเมื่อฉันทำอะไรมันไม่ได้แล้วเพราะว่าฉันรู้แล้วว่ามันเป็นอมตะเนี่ยฉันทำให้มันตายทั้งเป็นเลยแล้วกันเฮราก็เลยจัดการใช้วิธีไหนก็ตามไม่รู้นะคะไปสะกดจิตเฮอร์คิวลิสค่ะให้เป็นบ้าขึ้นมานะเป็นแบบคลุ้มคลั่งอะแล้วเฮอร์คิวลิสที่คลุ้มคลั่งแล้วมีพลังเยอะก็คือเผลอฆ่าเมียฆ่าลูกตัวเองทิ้งหมดเลยพอเฮอร์คิวลิสได้สติขึ้นมาก็คือแบบ ไม่นะคะทำอะไรลงไปนะคะซึ่งเฮอร์คิวลิสก็คือหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตรู้สึกว่าชีวิตนี้ไร้ค่าอยากจะฆ่าตัวตายก็ฆ่าไม่ได้เพราะว่าตัวเองเป็นอมตะอีกก็เลยเดินเร่ร่อนเออไปเรื่อยๆนะคะปรากฏว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยนะคะก็เดินเร่ร่อนไปจนถึงวิหารแห่งหนึ่งค่ะซึ่งอันนี้แต่ละเวอร์ชันเล่าไม่เหมือนกันนะคือบางเวอร์ชันก็จะบอกว่าไปเจอนักบวชหญิงคนนึงที่โดนเฮราสะกดจิตมาบางคนก็จะบอกว่าไปเจออพอลโลแล้วอพอลโลก็รับสารจากเฮราเอามาหลอกเฮอร์คิวลิสอีกทีนึงบางคนก็บอกว่าเจอนักบวชหญิงซึ่งนักบวชหญิงเนี่ยเป็นนักบวชประจำวิหารของอพอลโลดังนั้นก็คือรับสารจากอพอลโลเอามาบอกเฮอร์คิวลิสแต่ใดๆก็ตามเอาเป็นว่า message เนี่ยไม่ใช่ message ที่หวังดีจริงๆค่ะแต่เป็น message ที่ส่งตรงมาจากเฮรานะคะ message เนี่ยบอกว่าถ้าเฮอร์คิวลิสอยากล้างบาปให้ตัวเองเนี่ยให้ไปอยู่กับราชายูริทิอัสแห่งอาร์กอสเป็นระยะเวลา สิบสอง ปีค่ะให้ไปรับใช้ราชาคนนี้เลยนะปรากฏว่าราชายูริทิอัสเนี่ยนะคะเป็นเหมือนแบบญาติมิตรกับเฮราหรืออาจจะเป็นผู้บูชาเฮราหรือเป็นอะไรก็ตามแต่เอาเป็นว่าเป็นฝ่ายของเฮรานี่แหละดังนั้นนะคะเฮอร์คิวลิสพอไปรับใช้ราชายูริทิอัสก็เหมือนตกเป็นทาสของเฮราไปโดยปริยายค่ะคือลูกก็ตายเมียก็ไม่อยู่ตัวเองก็เป็นแบบซึมเศร้าจิตตกอยู่แล้วยังจะต้องมาเป็นทาสรับใช้ของเฮราที่เกลียดตัวเองอีกดังนั้นชีวิตของเฮอร์คิวลิสช่วงนั้นก็คือพังพินาศอะทุกคนประเด็นก็คือระหว่าง สิบสอง ปีที่เฮอร์คิวลิสอยู่กับราชายูริทิอัสเนี่ยนะคะราชายูริทิอัสก็คือจะสั่งให้เฮอร์คิวลิสไปทำภารกิจทั้งหมด สิบสอง ภารกิจค่ะส่วนใหญ่ภารกิจก็คือจะไปเอาของหรือทำอะไรที่มันดูแบบเป็นไปไม่ได้อะคือเขาคาดหวังว่าไปถึงแล้วเฮอร์คิวลิสเนี่ยจะทำไม่ได้แล้วก็จะรู้สึกอับอายขายขี้หน้าหรือบางทีอาจจะตายก็ได้เผื่อว่าแบบมันมีอะไรที่ไปลบล้างความอมตะของเฮอร์คิวลิสได้นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าใน สิบ สอง ภารกิจเนี่ยเฮราน่าจะบงการอยู่นั่นแหละ หลังจากครบ สิบสอง ภารกิจนี้นะคะ ในที่สุดราชายูริทิอัสก็จำเป็นจะต้องปล่อยให้เฮอร์คิวลิสเนี่ยเป็นอิสระค่ะ ซึ่งตรงนี้หลายที่ก็เล่าไว้ไม่เหมือนกันนะคะ คือเอาเป็นว่าสรุปใดๆก็ตามหลังจาก สิบสอง ภารกิจเนี้ยเฮอร์คิวลิสได้ไปช่วยคนเอาไว้เยอะมากๆได้อะไรมากๆ ก็เลยเหมือนกับว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยกลายเป็นภาพลักษณ์ของฮีโร่ขึ้นมาค่ะ และในบางเวอร์ชันก็จะพูดถึงขั้นว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยก็ได้ขึ้นไปเป็นเทพอยู่บนโอลิมปัสด้วยนะคะ ซึ่งพอเป็นเทพปุ๊บเฮราก็คือไม่ยุ่งและเหมือนกับอพอลโลหรืออาร์ทิมิสนะคะ ซึ่งก็เป็นลูกของเมียน้อยซุสเหมือนกันแต่ว่าเฮราก็แบบอ่ะยอมยอมพอพอเลิกยุ่งแล้วนะคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะเวอร์ชันนั้นอ่ะมันเป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้ฮิตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเวอร์ชันที่ฮิตกว่าเนี่ยก็จะไม่ได้บอกว่าเฮอร์คิวลิสขึ้นไปเป็นเทพอยู่บนโอลิมปัสค่ะ นี่คือสาเหตุที่ทำให้เพลงดราม่าระดับเทพเราเนี่ยนะคะไม่มีเฮอร์คิวลิสอยู่ในนั้นค่ะ เพราะว่ามันยังมี story ของเฮอร์คิวลิสเนี่ยต่อไปอีกนะคะว่าหลังจากที่เฮอร์คิวลิสได้รับการปลดปล่อยหลัง สิบสอง ภารกิจเฮอร์คิวลิสก็ใช้ชีวิตต่อไปบนโลกค่ะ แล้วก็แบบมีเมียต่ออีกประมาณ สาม คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำภารกิจนู่นนี่นั่นช่วยเหลือคนไปเรื่อยในฐานะฮีโร่นะคะ แล้วมันก็ยังมีเรื่องดราม่ามากๆอีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือเฮอร์คิวลิสเนี่ยไปเผลอทำให้เจ้าชายอิฟิตอสแห่งอาณาจักรโอชาเลียเนี่ยนะคะตายค่ะ ดังนั้นเฮอร์คิวลิสนะคะก็เลยโดนเทพลงโทษค่ะ ให้ไปเป็นทาสของราชินีออมฟาลีนะคะ แห่งอาณาจักรลิเดียค่ะ ซึ่งในคราวนี้ที่ไปเป็นทาสเนี่ยไม่ได้โดนใช้ไปทำภารกิจอะไรแบบแมนๆเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะคะ แต่ราชินีออมฟาเลียเนี่ยให้เฮอร์คิวลิสทำภารกิจแบบผู้หญิงผู้หญิงเพื่อเป็นการเหยียดหยามเฮอร์คิวลิสถึงขีดสุดค่ะ แบบให้ไปปั่นด้ายเย็บผ้าเก็บดอกไม้อะไรเงี้ยน่ารักน่ารักไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งใช้งานกันไปอีท่าไหนไม่รู้นะคะ ดันกลายเป็นว่าทาสชายอย่างเฮอร์คิวลิสกับราชินีที่เป็นแบบเจ้าของทาสเนี่ยดันรักกันซะอย่างนั้นเลย ก็คือทั้งคู่ก็แบบอยู่ร่วมกันไปอีกพักหนึ่งแล้วเฮอร์คิวลิสก็ขออนุญาตเมียนะคะ บอกว่าเออขอออกเดินทางไปช่วยเหลือผู้คนต่อนะ แล้วเฮอร์คิวลิสนะคะก็ออกเดินทางต่อไปไปพบรักกับเจ้าหญิงองค์หนึ่งชื่อว่าเจ้าหญิงเดียไนรานะคะ แห่งอาณาจักรคาลิดอนค่ะ ทีนี้กว่าจะได้รักกันนะคะ ด้วยความฮอตของเจ้าหญิงเดียไนราเนี่ยเฮอร์คิวลิสก็จะต้องไปเอาชนะเทพแห่งแม่น้ำก่อนว่าแบบเฮ้ยใครจะได้เดียไนราไป ซึ่งถามว่าแข่งอะไรกันแข่งมวยปล้ำถามว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดใน mythology กรีกโรมันจะแข่งมวยปล้ำแพ้ใครไหมก็ไม่ไงเฮอร์คิวลิสก็ชนะก็เลยได้อยู่กินกับเดียไนรานะคะแล้วก็มีลูกคนนึงด้วย แต่เรื่องสำหรับเฮอร์คิวลิสก็ยังไม่ได้ happy ending นะคะเพราะว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยไปมีเพื่อนอีกคนนึงเป็นเซนทอร์ชื่อว่าเนซัสแต่เพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อค่ะ เพราะว่าเขาว่าแอบรักเดียไนราอยู่อยากได้ตัวเดียไนรามาก ดังนั้นวันหนึ่งเนี่ยนะคะเฮอร์คิวลิสเดียไนราเนซัสแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็เดินทางไปที่แม่น้ำแห่งหนึ่งด้วยการแบบตั้งใจจะข้ามน้ำไปทีเนี้ยด้วยความที่แม่น้ำมันเชี่ยวมากแล้วเฮอร์คิวลิสต่อให้แข็งแกร่งยังไงก็ไม่สามารถหอบลูกหอบเมียข้ามแม่น้ำไปพร้อมกันได้อะนะเนซัสที่เป็นเซนทอร์เนี่ยนะคะก็เลยออกอุบายค่ะบอกว่าอ่ะเฮอร์คิวลิสลูกเธอมันอ่อนแอกว่าเมียอุ้มลูกเนี่ยข้ามแม่น้ำไปแล้วกันแล้วเดี๋ยวฉันพาเดียไนราเนี่ยพาข้ามแม่น้ำตามไปอีกทีนึงเราจะได้ข้ามไปพร้อมๆกันสบายๆชิวๆนะคะ ซึ่งเฮอร์คิวลิสก็เชื่อค่ะก็เลยอุ้มลูกเนี่ยเดินลุยข้ามแม่น้ำไป ปรากฏว่าข้ามไปถึงปุ๊บแม่น้ำมันดันเชี่ยวขึ้นค่ะทุกคนแล้วเนซัสเนี่ยนะคะก็มั่นใจมากว่าเฮอร์คิวลิสเนี่ยข้ามแม่น้ำกลับมาไม่ได้ ก็เลยข่มขืนเดียไนราต่อหน้าต่อตาเฮอร์คิวลิสที่มองข้ามมาแบบจากอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำเลยค่ะทำให้เฮอร์คิวลิสเนี่ยโกรธมากทำอะไรไม่ถูกก็เลยหยิบธนูขึ้นมาค่ะ ซึ่งเป็นธนูที่เฮอร์คิวลิสเอาหัวธนูจุ่มเลือดของไฮดราเอาไว้นะคะกะว่า เอาไว้เผื่อใช้งานไงเพราะเลือดของไฮดราคือเป็นพิษที่แบบแรงมากนะแล้วเฮอร์คิวลิสก็ยิงธนูนะคะข้ามแม่น้ำปิ้วไปปักไปที่ตัวเนซัสเลยค่ะก็น่าจะจบลงแล้วใช่ไหมแต่เนซัสมันยังร้ายกว่านั้นค่ะมันก็บอกเดียเนราไว้ก่อนตายว่าเออไม่ใช่ฝากลูกเมียข้าด้วยนะคะแต่บอกไว้ว่าเจ้ารู้ไหมว่าเลือดเซนทอร์ของข้าเนี่ยมีฤทธิ์เป็นยาเสน่ห์เจ้าก็รู้ว่าผัวของเจ้าเฮอร์คิวลิสเนี่ยมันมากรักหลายใจขนาดไหนมีเมียไปทั่วถ้าวันใดวันหนึ่งที่มันไม่รักเจ้าแล้วเนี่ยนะใช้เลือดของข้าเนี่ยป้ายไปที่ตัวมันเดี๋ยวมันก็จะกลับมารักเจ้าเหมือนเดิมนะซึ่งเดียเนราเนี่ยนะคะแทนที่จะเกลียดคนที่ข่มขืนตัวเองไปเนี่ยนะดันเชื่อค่ะก็เลยเอาขวดเล็กๆเนี่ยนะคะไปรองเลือดของเนซัสเนี่ยเก็บไว้ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนซัสก็ขาดใจตายไปนะคะทีนี้เวลาผ่านไปเฮอร์คิวลิสก็มีเมียใหม่จริงๆค่ะคือเฮอร์คิวลิสเนี่ยไปรบที่เมืองแห่งหนึ่งแล้วก็ไปได้ลูกสาวเจ้าเมืองมาเป็นเมียนะแล้วทำให้เดียเนราเนี่ยรู้สึกว่าเอาแล้วนี่ไงเฮอร์คิวลิสมีเมียใหม่แล้วจะต้องเลิกรักฉันแน่ๆเลยทำยังไงดีปรากฏว่าในพิธีฉลองที่แบบจะเฉลิมฉลองชัยชนะเนี่ยมันจะต้องให้เมียของเฮอร์คิวลิสเย็บเสื้อใหม่ให้เดียเนราก็เป็นคนเย็บนะคะเย็บขึ้นมาเสร็จก็แบบฉันจำได้เจ้าเซนทอร์เคยบอกไว้ว่าเลือดของเซนทอร์เนี่ยเป็นยาเสน่ห์ดังนั้นนางก็เลยหยิบขวดนั้นออกมานะคะแล้วก็ประพรมเลือดเนี่ยลงไปในเสื้อตัวใหม่ของเฮอร์คิวลิสค่ะแล้วก็เอาไปให้เฮอร์คิวลิสใส่ทีเนี้ยพอเฮอร์คิวลิสเอาไปใส่เนี่ยนะคะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเลือดของเซนทอร์มันก็คือเลือดที่ปนเลือดของไฮดราเข้าไปนั่นแหละค่ะดังนั้นเฮอร์คิวลิสก็คือแบบปวดแสบปวดร้อนทนไม่ไหวรู้สึกว่าแบบจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ให้ได้แต่ก็เป็นอมตะไงก็คือแบบทรมานทรกรรมอย่างถึงที่สุดนะคะทำให้เดียเนรารู้สึกเสียใจมากที่แบบหลงเชื่อเซนทอร์ที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนดีอะไรเลยแล้วก็ทำให้ผัวตัวเองเจ็บปวดค่ะดังนั้นเดียเนราก็เลยฆ่าตัวตายไปนะคะส่วนเฮอร์คิวลิสค่ะก็คือเจ็บปวดทนไม่ไหวเสียใจเมียตายทุกสิ่งอย่างชีวิตพังจะตายก็ตายไม่ได้ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะฉันตายแล้วกันแต่ว่าตายด้วยวิธีเผาตัวเองตายนะคะโดยให้แบบเอาสายฟ้าเนี่ยฟาดลงมาที่ตัวเองไปเลยค่ะก็น่าจะเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เฮอร์คิวลิสตายได้นะเฮอร์คิวลิสก็คือสั่งเสียลูกเมียที่เหลืออยู่บนโลกแล้วก็โดนสายฟ้าฟาดไปค่ะเป็นอันจบภารกิจของเฮอร์คิวลิสในฐานะฮีโร่บนโลกมนุษย์นะคะซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าหลังจากเหตุการณ์นี้เฮอร์คิวลิสก็ไปเกิดกลายเป็นกลุ่มดาวเฮอร์คิวลิสอยู่บนท้องฟ้านั่นเองค่ะและเรื่องราวของเฮอร์คิวลิสนะคะก็กลายเป็นตำนานเล่าขานกันค่ะที่ในหมู่ชาวกรีกชาวโรมันโดยเฉพาะเมืองไหนที่แบบเป็นนักรบเมืองไหนที่เป็นแบบด้านการทำสงครามเนี่ยก็จะนับถือเฮอร์คิวลิสมากๆนะคะแทบจะนับถือเหมือนกับเทพองค์หนึ่งเลยทีเดียวค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเฮอร์คิวลิสที่วิวเก็บมาเล่าทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะเอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะหลายคนอาจจะยังไม่เห็นนะคะว่าตอนช่วงปีใหม่เนี่ยวิวปล่อยคลิปไปคลิปนึงเป็นคลิปพิเศษมากๆชื่อว่าดราม่าระดับเทพ The Musical เป็นการเล่าเรื่องราวเทพกรีกโรมันแบบใหม่แบบสับแบบไหนก็ไม่รู้แต่ว่าอยากทำมาแล้วรู้สึกว่าอยากลองอะไรใหม่ๆเอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่เห็นก็ลองกดเข้าไปดูกันได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันค่ะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ